เดินป่าพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เดินป่าไปลุยกันเลยเดินป่าย่างเดียวมือเน,นี้นะเดี๋ยวเขามาบิ่งกิจกรรมการเดินป่าพี่น้องเลยดีบโอนี้ฟานดก่านมาติดตามการเดินป่าของข้าพเจ้าเพระเา,า,วา,วาะรว่าได้ยินข่าวคนว่ามีทำเนาะ่นว่าทำเสือพี่น้องอยู่ในเขตเมืองทุลกคมแขวงเบียงจันมาถึงจุดนี้แล้วก็จะเป็นสำนักปูผักขาว เดี๋ยวเขาจะสังเกตบึงป้ายก่อนนะะทางจุดใดนเนาะไมอแน่ใจอือทางไปสำนักปูคาขาวไปกันที่จุดนี้เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปตามพาลานหินวัดเพิ่นมีแต่พารานหินพี่น้องเออนี่เจอแล้วไปทางด้านหน้าโอ้ไปได้บ่เพาะรถเท่านี้เนาะทางก็มีแต่พารานหินแท้เดี๋ยวขอดึงป้ายก่อนพี่น้องเลย อ,อสถานที่ปฏิบัติธรรมท้เทำเสือเดี๋ยวเราจะไปท่าพิสูจน์พี่น้องเลยปฏิบัติธรรมเสือว่าสันดิไปคนหนึ่งกันจะทางนี้โอ้มีแต่พาานหินเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆกันพี่น้องก,กันาจะขึ้นทางใดกันไปตามทางกระปรเนื้อใจเป็นข้างแรกพี่นอ้อง มีคนบอกมาก็จะบอกมาว่ารถนี้อาจจะไปบบทอดเนาะอาจบเทอนต้องได้จอดแล้วกันย่างต่ออีกโอ้มีแต่ก้อนหินเวย้ยพาราหินทั้งนั้นโออยากคุกักคุกักมาหนึ่งชั่ว้ย อ้ย,ยะอ้ะรู้สึกว่าจะขดเดียวไปตามพลานหินเลยอือก็มีบางจุดเนาะคนกัทเทสิมังเพื่อให้ทางมันไปง่ายอขอตั้งกล้องกันแป๊บหนึ่งเอ้าผ่านมาได้แล้วสอนอิน,นับบนกล่องทรายกลองหินเมื่อกี้นี้ มีประพุทธหุบได้ไดีจุดนี้เดินป้าพี่น้องทีบวอเนาะป้าปพิสูจน์กับทาเหมือนก่อนมาจะขึ้นไปได้จุดเตยสำหรับรถเท่านี้ธรรมาดาซะแล้วสำหรับงานนี่นี่ทางอยากมีแต่พลนันหิน เขากิดจิตพยามเอารถเข้าไปให้ใกล้ที่สุดเนาะเพื่อจะก็ให้การย่างให้เป็นเวลายาวหลายขนาดว่ารถจะเข้าไปได้ถึงจุดใดรู้สึกว่าจะบกค่อยมีคนเที่ยวได้ทางเส้นนี่ส่วหนายก็เขาจะย่างขึ้นเลยเขาพยายารถมาเจอป้ายด้วยปใครแต่ว่านคนนี้ป้ายบอกเป็นช่วงสังเกตเห็นป้ายแล้ว เราจะไปตามป้ายที่ว่าเพื่อนปักไว้นี่เนะเาะทาเสือเนอะาะทางบัดไปตามลูกศรเป็นสีบอกที่สำคัญไปนี่ <c oughs> ไปก่อนไปว่าไปได้ซ้ำได้ครับไปซ้ำนั่น พอดีก็าจะลมรถอีวีนั่นเองเป็นครั้งแรกนี่เขาก็ต้องได้สังเกตป้ายไปขึ้นกันมาถึงจุดนี้แล้วก็จะโอ้มีแนวสายไฟต้องสังเกตสายไฟไปนั่งทุกวันคิดว่าไฟน่าจะเข้าไปหาถ้ำ จุดมันก็เอาสีมังมาแปรงอยูยด่ด้วยนคับนาคิดกันเพื่นจะเป็นแบบก้อนหินหลายเกินไปนะมันก็เลยเอาสีมังมาแต้มมายาใส่เป็นบางจุด,ด,ด,ด <laughs> สันจีดีพี่น้องเลย,เยต้องลงไปเบิ่ง <ยา S 1> ก่อน,น,นสันจีดีเลยต้องลงไปเบิ่งก่อนว่าพวอยซ้ำได คิดว่าน่าจะสุดคิดว่าน่าจะสุดสเพียงแค่นี้เนาะสำหรับเส้นทางอาจจะต้องได้เดินทางต่อต้อตงได้ยางต่อว่าจะไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนทนไปหน่อยว่ารู้สึกว่าทางรถอาจจะมิดะท่ทนนี่เดี๋ยวหาบนทะเลจอดรถอีกแค่หนึ่งก่อน,น,นเดี๋ยวหาบนจอดรถแป๊บน,นึงเราก็จะสำรวจตรงว่าทางสินใดที่ว่าเป็นสินยางของไปหาธรรมเนาะอีกแค่หนึ่งก่อน เต็มไปด้วยพาราหินเอาเดี๋ยวหาจาจุดเบิ้งจุดที่ว่าป้ายซะก่อนพี่น้องเลยบุ้งหูว่าจะก็บุ้เห็นมีป้ายจะเริ่มต้นยางที่จุดใดอีกทีหนึ่งหลังจากเอาจอดรถไว้เนาะเดี๋ยวยางไปเบิ้งก่อนว่าจุดใดที่ว่าจะเริ่มต้นที่จุดใดหลังจากนั้นก็เป็นยางยางเดียวพี่น้อง เพิ่นหายใบมาว่าอยู่ประมาณสองลกักว่าสันเดะประมาณสองกิโลหรือสามกิโลเมตรนี่แหละวาชันเต็มไปด้วยพลันหินแต่ว่าพเพื่นก็เห็ดเป็นจุดใดที่ว่าบอดละเอียดนี่เพิ่นก็เอาปูนมาเต้มใส่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเพื่นมก่อนเพื่นกำลังกวาดเดินอยู่เพื่นบอกว่าเลี้ยวไปทางนี้วาสันเดะ ไปตามทางนี้ก็จะเห็นป้ายอีกอยู่ว่าฉันได้เป็นช่วงเต็มไปด้วยพลานหินพี่น้องเย้ยสิ่งใดทีข้าพเจ้าว่าไปบืตบผต้ตงก็ขอโทษขอ,อภัยนาเดอ้อเป็นครั้งแรกที่มาเพราะว่าเห็นป้ายเพื่อนบอกว่ามีวัดธรำเสือนาะก็เลยได้มาเพื่อไปพิสูจน์บ่มากับบุหูนะก็เลยได้พากันมาย่างไปตามเส้นทางนิซะกอนที่เพื่อน,นัน แล้วทางนี้ไว้ให้เบิงอ๋อยังมีสลาอยู่ทางพระรานหินนี่ก็มีสลาพี่น้องอจะมีอะไรแน่เดี๋ยวเฮาติดตามไปน้ำกันเลยการเดินผู้เดินผาเดินป่าอ,อ่าุนปฏิบัติธรรมต่างๆจะอยู่นี่โอ้ย่างเ้อยจอะกะเมื่อยล้วพี่น้องออนะทนี้ก็มีคือการเท่เอ,อ่า เอาเมียมายยางน้ำมือนี่จากสิรลอดบ่น้องมือนี่นอแ่าเลยเฮาเออรู้สึกว่างานนี่จะมีแต่เฮาสองคนได้นี่มาโอ้อยู่จุดๆนี่ก็หะไรสิ่งหลายอยางอยู่อยางเลยเดียวกับเมื่อยเราไปล้องอีกบึงไปหอดใส่เตรียมหน้ามายนบออืมจนถอดเกือบยยางเพือนนะโอ้แกสลัก แกสลักหินพี่น้องแล้วก็ติดแล้วก็แต้มรูปใสอ่าหูบมันได้แดค็คขัาว่ลาจอกับบุหูดับบ้าเว้า <c oughs> ยันมาบว่วถืกอสุดยอดจุดนี้หกกิดแปดมีปแปดแขนเนาะอืมสุดยอดเลยอ่าไป อันนี้ดิคล้ายๆตัวลิงเนาะฮนุมันบ่โอ้องนี้เราเห็นได้สวยงามออามาได้จังใดวะสุดยอดเลยคือต้องพูพี่นะดิเป็นกระเท็ดเป็นอันตกแต่งเพื่อให้เป็นทางยางแบบบ่อยมันรื่นนะะเดี๋ยวกลับมาลงมา็าจังมาบูซาเพื่อนเจียมดอกไม้มาอยู่อู้เริ่มสัน้นเริ่ม ส junior, on, bang, ค Wait, คั้น like ขึ้นค่อยขึ้นค่อยขึ้นไปเรื่อยได้นี่คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเขาจะพาย่างไปจนถึงวัดธรรเสือเอออันธรรเสือพื่อนเนาะบริเวณวัดเป็นธรรมก็อยู่ในพื้นที่ของเขตนี้เพื่นก็เขตว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเนาะเป็นเลี้ยวทางคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเพื่อนกับม uh ีทําการกวาดใบไม้ออกเพื Fallout ่อให ผู้คนที่วามา,าเยี่ยมชมทำเสื้อนี้ได้หู้แล้วทางนั่นเองเนาะสังเกตเป็นเก่าวาดอนามัยแต่ละมือแสดเป็นแล้วทางให้สังเกตได้ไง่ายว่าสั่นต่อไปโอ้เมื่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาจะตัดชิปไปเป็นช่วงเป็นช่วงเอาว่าทางอย่างนี้คือสิ่งวาวไกลอยู่ ที่นั่นนี่นี่เขาคิดว่าต้องเดีสังเกตไปกับไอ้แล้วสายไฟนี่แหละวะคิดว่าโบราณจะลงแถาเนาะเัาจะสังเกตบางกับอ่าสายไฟนี่แหละเป็นหลักนะเฮ้ยแสดงว่าตอนไปนี่ย่างขึ้นย่างเดียวได้นี่บางทีตอนลงนี่อาจจะง่ายอยู่ว่าบ่ได้บื์น,นะเนี่ย่างลงค่อยแต่ตอนขึ้นไปนี่ได้บืรณ์เลย สำหรับโซนนี้ก็อยู่อนในเขตของวัดภูเขาวควายนะพี่น้องเออเข้ามาทางบ้านนายางเนาะเข้ามาทางบ้านนายางเนี่ยวก็เขตวัดภูเขาวควายโอ้มีแต่หินก้อนใหญ่ เป็นตัวเสือกจองอลักไฟไว้แส,สดงว่าลักไฟอาจจะมีปัญหาไปเลยไดามไปด,ดึงไว้เป็นบางจุดโอ้ถา้าถ้าเป็นช่วงย่ำฝนนี่ก็สิบอิดนอแถวนี้นอนอไรเต็มเลยจุดนี้มันเอาไม้มาข้ามว้เนาะงาไม้ไว้ เป็นอุโมงแต่เฮายางมานี่บ่ท่าน,นด้มีไผ่เด้รู้สึกว่าจะมีแต่เฮานี่แหละ mm hmm. เอาจะได้เ่ามีแต่เฮาได้นี่ได้ mm hmm. ไปต่อหรือเพอซํานี่นี่ <laughs> โอ้ไปด้วยน้ำกันมีอันใดแด่ยังมุนเฮใจเพราะว่าตอนเขาขึ้นมาหัน่นรู้สึกว่ารถก็จะมีแต่ตรถเฮาแต่คันเดียวเลยเออ่แน่ใจว่าอ่าตอนน่าจะจะมีอันใดแด่ คนทางนี่รู้สึกว่าจะมีแต่เฮาสองคนซะแล้วงานนี้ลุยๆผ่านแมเ้เท่าทใดได้บอหลักหนึ่งประมาณครึ่งหลักนี่มั้งย่างมานี่ลดแรงเข้ามาอีกกับประมาณหลักนึงยังอีกใกล้หรือไกลสำเน,นี้งขาเจก็บอสาม,มารถหูได้ เพราะว่าบ่ามีผู้นำพาได้แล้วก็มาเป็นครั้งแรกได้ก็ได้เบิ่งอ่าเบิ่งก้อนหินไปเป็นช่วงเป็นช่วงไปน้ำน้องมีแต่ก้อนใหญ่ๆ,ๆก้อนหินเพิ่นก็ไไรอ๋อสุดยอดเลยธรรมชาติสร้างมาย่าง่อเมื่อย <laughs> หัว่ามันมืออยู่แต่ว่าหักอยากหูอยากเห็นเออโบมากับโบหเพิ่นมาได้จังสินะเขาก็ต้องมาได้ชิดว่าใครแต่ว่าเพิ่นเห็ุเป็นแลีวทางแต่ว่ายังสังเกตอยู่เพื่อนได้เห็นป้ายปันนี้เพิ่นว่าจะมีป้ายเป็นช่วงอยู่ก็ขันย่างมาแล้วนี่ก็พอสามารถย่างออกจากแลีวทางได้ดอกพี่น้องเพราะมันหกนะกับยางเฉพาะแลีวทางที่เราเพิ่นแปลงไว้ ย่างใดเฉพาะแล้วทางเปิ้ลเตรียมไว้ให้เนาะคำออกจากแล้วถือว่ามันมีสิ่งกีดกวางมาชั้นต่อไปอือป้าพี่น้องงามอีหลีเงือบหินแต่ละเงือบนี่เออค่อยค่ายันหัวของอันนั่น,น,นเนาะเถอะหัวยังหัวงูงใหญ่ฮะนนะค่อยคายเปิ้ลอาปากเลยจุดนี้นะค่อยคายเปิ้ลโปล่วออกมาแล้วอ้าปากโอ้สวยงามพี่นอ้องเอ้ นคนออกปูนมาเตีมเพื่อเค็ดให้เป็นกันเรื่นให้คนยางมาสังเกตเห็นปั่นเทดเป็นแต้มสีเป็นหุพออ่พระพระพุทธหูปเนาะโอ้พระนอนเป็นเคบหินอืมจริงค้าหัวงูอ้าปากมาทุดนี้ก็เห็นคข่หัวงูหรือหัวเต่า <laughs> บูชาเนี่ยบอกเรยว่าไปเบิ่งอีกก่อนเนาะไปเอาขออนุญาตยางหลอดจุดนี้เลยเนาะใครเป็นโพงอืมอืมเด็กมันจะมีลูกศรส,สีลูกศรส,สีเหลืองสีบอกอยู่เดี๋ยวเบิ่งคืนอันจุดที่เขาหลอดมานี่ก่อนเป็นหินขนาดใหญ่จะมีอ่าก้อนน้อยๆคือหัวงูหันคำไว้เนาะ ลูกศรคนสี่ให้ลงมาทางนี้ไปตามลูกศร่อนนี้ก่อนคิดว่าบันได้หอดทำได้พี่น้องยังบหอดทำเสือเถอะยังต่ออีกไปจักระยะหนึ่งก่อนต้องได้เตรียมสเสบียงมาพร้อมเลยน,ะน้องเลยต้องได้เตรียมน้ำมานำได้เพราะว่าทางประมาณ2กิโลเมตรนี่แหละเพื่อนว่า2กิโลป่าย่างหนึ่นแหงสองลักป่ายเนาะเออสองลักประมาณสองลักประมาณนั้น แท่ายางมานี่ได้บอลลักหนึ่งได้แล้วเนาะจิตวันอยู่ประมาณลักหนึ่งอ,อืมจะได้เงาเพิ่นกับมีการทําความสะอาดอยู่ทุกมือเออดิเพิ่นมีป้ายบอกอยู่เดี๋ยวอ่านป้ายเพิา่าไปทําเสือแม่นแท้แสดงว่าเขาก็มาถือทางอยู่พี่น้องเลยนี่เพินวางไว้ทางด้านนี้เนาะแต่ว่าอาจจะแตกชมรุดแน่แต่ว่าก็สามารถหูได้ว่าไปชิมวัดแล้วบอไปเบิง่งไปเรื่อยๆซะก่อน อ,อมีขวัวขามหวยเป็นห้วยเป็นห้องน้อยหนึง่งชึบอืมมายางขามหวยมาเลยเต็มไปด้วยพระรานหินบุมีดินเลยดินก็นมีเป็นบางช่วงบางจุดเท่านั่นยางต่ออีก ขึ้นไปก่อนรู้สึกว่าจะมีกุฏิของกูบาเพิ่นเนาะดี่ใจละ่ะไปต่อทางไหนน้องบันนี่มาพี่โอ้มีหลายทางบนในใจว่าจะเป็นทางใดทางที่ไปทำเดี๋ยวขึ้นจุดนี้ซะก่อนอ,อย่างขึ้นมาทางนี้ ต่ละจุดพุ่นกระเต็มอ,อันนี้คล้ายหูมเต่าหูปลาฝาบ่ะเดี๋ยวขอเบิงใใ่งจะใจอีกทีหนึ่งก่อนคล้ายเป็นเต็มตาโอ้มองงูเนาะสีเขียวอืมเต็มหูงูใส่เลาะทำงูายางแสดงว่าใกล้จะถึงแล้วไปเขาจะยางขึ้นตามที่พันซีบอกมาอยู่เทือนี้มาสันเด้แสดงว่ากใกล้จะถึงแล้วโอ้วาราหินพี่น้องเอ,อ้ย เดี๋ยวขอเบิง่งหินแต่และก้อนก่อนไปวัดพระบาทภูเขาควายให้กลับคืนไปทางเก้าทางทีเขเยาลงมาเมือ่กอกี้ประมาณสองกิโลเมตรแท้<ม>เขาขึ้นมาถึงจุดน,นี้สองกิโลเมตรอืมโอ้เดี๋ยวขอ,อยางเดินมาทางนี้ก่อนเบิ่งก่อนพอเอาบัาท่านเลยมาเห็นเือะอืมโอ้แต้มหูปอ่าพญานาคเนาะ เป็นหงองพญานาคใส่กับก้อนหินไปยังไปตามแล้วทุงที่เพื่อนอันเน่งไปนี่เนาะสิดว่าน่าจ,จะอยู่ทางด้านหน้นนี่แหละทางขึ้นไปหาถ้ำเสือเนาะเอบโอ้มีคันใดให้ไปมีคันใดเล็กให้เท่าไย เบิองโอ้ลาฬหินสุดยอดไปเตรียมพันไดเล็กแล้วขึ้นไปเบิองว่าจะเป็นตัน้งไดอืมก็เต็มไปด้วยลานหินก้อนใหญ่ไอ้ยะาตัะจุดสังเกตเห็นจะเป็นแผงโซลาเซลล์เนาะ เป็นจุดเลยกลางคืนนี่ก็จะมีแสงสว่างเป็นกระเทพื้นว้เป็นทางยางขามพลานหินนี่ใช่เนาะคนซีบอกแต่ว่าคือว่าบนนั้นเห็นแล้วทางปานี้มีบอกทางนั้นขึ้นได้ไหรวอเปฮะเออไปทางนี้มึงกันฉันอนะ พี่น้องก้อนหินบางเลี้ยงไว้เนาะอึ๊บใช่ละบืะ่อเหป้ายบื่เห็นแเล่าทางไปยังไปคิดว่านา่าจะโุ่นมันข้นพุ่นเดี๋ยวไปสักสักเห็นพระพุทธองค์จะพุ่นเอาคือว่าจังสั้น <c ười> อเออกวนี่ินเสียงหมาเฮานี่แหละ มันมโนมานนี่โอ้สลั่งบานยางตามอ่าอยางตามอัธยาศัยมั้งมุมนีเป็นแล้วแลี้วเท้าสิย่าง,งจุดเริ่มต้นเทายางเขามากกับเป็นจุดที่ว่าอ่าเป็นพื้นที่วัดของ ภูเขาควายพี่น้องที่ว่าเป็นวัดส่วนโซน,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 นะนของนลกนรกสวรรค์นี่นะโซนของนรกสวรรค์แล้วพจนจะมีป้ายเชยนบอกว่ามาทําเสือเนาะก็มาตามป้ายที่ขา้าพเจ้าได้เลียนรถมามึงจะตำยิตทันแหละหินก่อนน่อยก่อนใหญ่เดียงรายเต็มไปทุกพื้นที่เลย ็จะมีสายเอ่ออันท่อน้ํานี่นะเดีเราจะย่างตามท่อน้ําน uh, oh, so mm ี hmm. bye. Bye ้ไปเพื่อตามหาอ่าทําเสืออีกทีนึงโอ้เห็นแ้ว่าหมานี่สิบ่หายบ่เนาะมาดีเด้อบ่ได้มาหายดอกเออขออนุญาตนํา หมู่จากความมงชันเนี่ยแหละบอกหยิดสีดีเลยดิมาขอนอนญาตเบิง่งธรรซื้อดอ,อเออเด้อย่าสีเฮาได้ไปมาทางนี้ก่อนพี่น้นนอ,นนนอนงเลยอันนผาอันใดนอคนตังไว้กับก้อนหินหม่มีป้ายบอกขาพเจ้ากับโบหงจากที่เอิ้นที่อ่านได้พี่น้องขอโทษขออภัยนึ่ จุดใดเป็นอะไกันยังพอไี้หูเถอะบอกเสจากบอเห็นป้ายแล้วนี่เสจากนี้ป้ายแตงคีไออ่านสูฟังว่าอันใดกันคืออันใดเนาะอึ๊อัดจ้ะนี่ก็มาทำเสือ ทางไปสุรีพระธาตุพระเจ้าหาองค์เออพระธาตุเนาะพุนซีบอกไปทางเข้าไปในซอกนั้นอีกเนาะเออพระธาตุหาองค์เออกัจจิมีแต่เพียงสำนีมั้งมันบ่าข้ามาถ้ำเสือนะแมนบอกดิฉันจะมีถ้ำอีกว่ากัจจิมีนึกเพอเห็นโตเสือเด้โตเสือซองโตแล้วอยู่ทางก้อนก้อนหินนี่เด้เป็นที่มา ไปย่างต่ออีกตัวนี้ก็มี่พาลุสีอยู่อารุมเนาะเดี๋ยว mm. ทำเสื้อนะว mm. ันนี้บูซาอยู่นี่ว่ะถ่าพุ่นเทิรนไป mm. เอาดอกไม้มาสักระบ,บูซาพันอยู่ดีนี้แห้ง mm. นี่คิดว่าน่าจะคิดว่าน่าจะมาเถิงแล้วมาหอดมาเถิงแล้วเนาะสำหรับทำเสื้อ mm. จะมีเสื้อสองสโตรเนาะสององค์เพิ่น อราขาอยู่ทางเบื้องซ้ายเบื้องขวาทางขึ้นไปครับคุณต้องหูบหนิขออนุญาตขึ้นไปทำการสักการะบูชาก่อนในมางหอดทำระเลยดิเป็นหูบพระพุทธหูบขนาดใหญ่พอสมควรอยู่พี่น้องขนาดกลางเนาะเ,ออเพื่อทุกท่านมากลับมาสักการะบูชาและอธิษฐานขอพรกับทำเสื้อนี่เนาะ เดี๋ยวนอกจากนี้เขาจะย่างรอบๆไปในบริเวณธรรมของเพิ่นอีกทีหนึ่งบทสวดพระมหาจัก,กรพรรดิเนาะตั้งนโมสามจบดีเป็นมีบทสวดให้สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถดูคลิปแล้วก็เบิ้งแล้วก็อ่านแล้วก็สวดตามคลิปนี้ได้เลยพี่น้องเออเป็นบอกว่าเป็นบทสวดพระมหาจัก,กรพรรดิเนาะ เบิ้งขอเบิ้งทางงานด้านหลังพระพุทธหูปนี่ก่อนอืมเต็มไปด้วยพระล้านหินตัวนั้นจะเป็นเงือบเดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปเบางจุดนั้นอีกทีนหนึ่งจุดนั้นจะเป็นถ้ำคือกันอืมไปไปให้ทัวให้สุดได้มาแล้วเด้เออมีพระพุทธหูปหนน้อยเต็มอือจังหวะคิดว่ากระจิเมียนก็ผนเห็ดสีขาวดิว เงินเงินปูขาวแหละปู้สางเลยอ๋อประตูหุบกระลายเลยนะองค์น้อยองค์ใหญ่ยังรายใส่หน้าบนเอาชิยังไปบาดนี่อืมไปทางด้านหลังเห็นประตูหุบด้านหลังอีก จากนั้นต่อไปอีกมันจะมีอาซอกหายงางเข้าไปในจุดนี้เลยเนาะ,ะมันก็มีผ้าเน่งไปเดยไปตามจุดที่พ่นนั้นเข็ดไว้ในสก่อนโอ้มีตัวหัวได้เถ้าอื๋อพระพุทธรงคห,หลายองค์อยู่นี่นะ เดีวขึ้นไปบางใกล้ๆอีกทีนึ่งข,ข,ขึ้นด้วยวะวันนี้คันไตให้ายุ่นเดี๋ยวขับบึงอยู่ลุมนี่ก็ได้อันดอกไม้ห้องกับบูชาเผื่อนทางด้านหน้าและหมดแล้วบึงเผื่อนๆก็ได้ทางด้านลุมก็ได้โอ้พลานหินจุดนี้แสดงว่ามาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละทำเสือ เดี๋ยวเอามาตอกันไปทางด้านข้างด้านนี้เลยเมื่อแล้วขอนั่งพักยกก่อนพี่น้องเอ้ยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่พี่น้องน่าสนใจสำหรับวัดทำเสื่อนี่เนาะหากว่าท่านใดที่ว่ามีเวลาก็เป็นตามมายางเลียนยเพื่ออธิฐานขอพรสำหรับทำนี่ได้เนาะเหมาะสำหรับแกการยางเพราะว่ามีพระด้านหินแลวก็มีต้นไม้ต้นไหลมีความสุ่มเย็น ในเวลาที่เขายยางมาพี่น้องตอนนี้นั่งสง่งยงผักยกก่อนจะน้อยก็จะทําการเดินทางต่อ,อได้เงื่อนอะไพี่น้องมือกนี้กรคิดว่าจะมีแต่เพียงสมิ่น,นสำหรับสรุปแล้วทําเสือของเพ่อนกับสัมพีหเขาผ่านไปเมื่อกี้นี้เองโอ้เมื่อกี้น,น่่งชวนกันกับคูบปาบบ่าบริเวณเพลินข่อยางออกมาทางด้านนี้แต่ว่าคูบาเพลนมาทางด้านนั่นเนาะกำลังเข้าไปทางในนั้นเอาบอกเป็นอย่างถึงเวลาเขาต้องได้เดินทางกลับ ในจุดเดเิมก็รสรุปแล้วก็เป็นวัดรรมเต็มไปด้วยพระร้านเฮีนพี่น้องก็มีลายซีงลาย่างนะ่าสนใจก็อยู่ในพื้นที่ของเมืองธุรกมแข่งเวียงจันทร์ก็มาทางบ้านนายางเอ่อมาทางบ้านานานยางาจะเป็นก็มาทางวัดนรกสวรรค์เนะนี่นะเขียนวัดภูเขาควายเนาะเดี๋ยวจะเป็นวัดมาถึงวัดอลอยพระบาทเนาะวัดพระบาทภูเขาควายนะแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาทางวัดนรกสวรรค์แล้วก็จนะ มีป้ายบอกถาว่าท่านไหนจากมาเที่ยวชมทำเสือเนาะดังจีข้าพเจ้าย่างมาได้ต้นชิดท่นแหละจะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดกับประมาณสองลักพี่นอ้องสำหรับย่างเขามารถจะเขามาบ่ถึงสำหรับจุดนี้สำหรับผู้ใดที่ว่ามักการเดินป่าเพื่อ,อเรียกเหือนะจะมีเหือออกไเ <c oughs> อย่อางก็เหมาะสมพี่น้องเพราะว่าอากาศมันก็เยน็นไยถึงขนาดห้อนเนาะ ในช่วงระว่างเดือนมกราหรือเดือนกุมภาพันธ์เหมาะสมสำหรับการย่างเดือนป่าในในปัจจุบันเนี่เนาะปีสองพันสิกกบกการชิปเดีโอนี้เขาก็จะจบไปกับบรรยากาศของทางทราเพา่นในแลพอนนอนนะพี่น้องเต็มไปด้วยพระราชนิยูจุดที่มีแห้งทุกท่านที่ติดตามและรับชมได้ดีไว้จอกันในชิปต่อไปสำหรับชิปนี้ขอบใจสบายดี